แปด
แปดฮะ
ไอ้เมื่อวันที่สองสิงหา ก็ ไปจับกุมมา แล้วปรากฏว่า นักศึกษาส่วนใหญ่ทั้งหมดอ่ะเขาก็มามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้าง แล้วก็ที่ ที่ที่โรงพักของห้าด้วย วันนี้นะก็ครบถ้วนกัน แล้วก็พาตัวมา ฝากขัง โดยพนักงานสอบสวนเขาคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว การประกันตัวเขาเขาคัดค้านทั้งนี้ความจริงโทษที่ถูกกล่าวหาเนี่ยโทษสูงสุดมันแค่ห้าปี เพราะเขาตั้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบห้า ว่าก่อให้เกิดความมั่วสุมชุมนุมกันให้เกิดความวุ่นวายสั่งให้เลิกเจ้าหน้าที่สั่งให้เลิกแล้วไม่เลิก แล้วก็ เป็นตัวแทนแล้วก็มีความผิดตามพรกฉุกเฉินเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดที่มีการชุมนุมกัน แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องพรบสาธารณสุขและการทำให้เสียทรัพย์ ที่มีกรณีสาดสีอะไรเนี่ยซึ่งโทษสูงสุดก็คือห้าปี แต่พนักงานสอบสวนเขาคัดค้านการประกันตัวทุกคน คือมันเป็นข้อน่าสังเกตว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันมีการไปขอออกหมายจับทั้งหมดสิบเอ็ดคนแล้ว ทางศาลเนี่ย ยกคำร้องขอออกหมายจับสองคนก็คือคุณรุ้งปนัสยากับคุณเบญจาเนี่ยศาลบอกให้ไปออกหมายเรียกก่อน คือคดีนี้ ตำรวจเขาก็ไม่ได้เคยออกหมายเรียก น้องๆนะเขาก็ออกหมายจับแล้วไปจับ ก็ จำเป็นต้องคัดค้านว่าถ้าอย่างนั้นก็คงต้องให้เราประกันตัว ไม่มีเหตุ ที่จะขังไว้
แต่ว่าการการมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยครับ มันทำให้เอ่อการที่ได้พบพนักงานสอบสวนมันไม่ได้เกิดจากการจับกุมมันจะมีผลกับรูปคดีนะ เพราะว่าเป็นการมารายงานตัวด้วยตัวเอง
คือในข้อเท็จจริงเนี่ยเขาไปขอออกหมายจับ แล้วเราก็ยังอยู่ปกติสุขโดยเขาไม่ไปจับ
ครับ
ถึงเวลาพอเราไปมอบตัวเขาก็อ้างว่าเขาจับกุมตามหมายจับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ศาลต้องใช้ ดุลพินิจว่าเป็นเหตุว่าผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนีหรือเปล่า อันนี้ลูกความผมทุกคนยืนยันว่าเขาไม่ได้หลบหนีเขามามอบตัวเพราะทุกคนก็เห็น
ใช่ครับ
มีภาพข่าวตลอดว่าไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้างไปมอบตัวที่วันนี้ก็มาพาพาสี่ห้าคนมามอบตัวที่สภ.คลองห้า ก็ ก็มาเองทั้งหมดอ่ะบางคนอยู่คุณไม้อยู่ระยองก็นั่งรถนั่งลามา
ค่ะ ที่คาดว่า
ครับ
อันนี้แนวโน้มด้านในตอนนี้คืออยู่ในขั้นขั้นตอนอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างไต่กำลังศาลรับคำฝากขังไว้ แล้วจะต้องไต่สวนคำร้องขอฝากขัง ว่า มีเหตุที่จะขังไว้หรือเปล่า แล้ว หลังจากนั้นถ้าศาลรับคือถ้าศาลไม่รับการฝากขังเนี่ยก็คือปล่อยตัวชั่วคราวไป
ยังยังมีลุ้นอยู่ใช่ไหมครับผมยังมีลุ้น
ครับ คือถ้าศาลไม่ไม่รับคำร้องฝากขังก็ไม่ต้องขังก็จบกลับบ้าน
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าศาลรับคำร้องฝากขังไว้เราก็ต้องประกันตัว อันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องของการที่ศาลจะพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้เพราะว่าเขา มีการคัดค้านโดยตำรวจ ลองนี้
ครับในกรณีของบางคนที่มีคดีก่อนหน้านี้มาแล้วอะไรเงี้ยครับมันจะมีผลไหมครับกับรูปคดีนี้ว่ากระทำความผิดซ้ำหรืออะไรเงี้ย
ก็ในในคำร้องขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเขาก็เขียนมาว่าทุกคนก็มีคดีความที่ถูกกล่าวหา ซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยคดีที่เขากล่าวหาทั้งหมดยังไม่มีคดีใดตัดสินเลย มันเป็นกรณีที่น้องๆเขายืนยันว่าเป็นการถูกกลั่นแกล้งจากเนื่องจากความเห็นไม่ตรงกับรัฐ ก็อาจจะ ใส่ร้ายป้ายสีก็ได้ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินเพราะฉะนั้นข้อกล่าวอ้างว่าเราโดนคดีเยอะมันคงไม่ได้เป็นสาเหตุของการไม่ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่งเนี่ย เหตุที่จะไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีอยู่ไม่กี่เหตุ ก็พูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกตั้งแต่สมัยเพนกวินถูกจับ
อืม
ว่า ปล่อยไปแล้วจะไปก่อให้เกิดภยันตรายอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ยอื่นอีกเนี่ยซึ่งมันก็หมายความว่า มันไม่เกิดภยันตรายก็จะเอาเรื่องของการที่ถูกคดีเก่ามาดำเนิน มาพิจารณาคงไม่ได้ เพราะมิฉะนั้นคนที่ถูกรัฐบาล เผด็จการข่มเหงถ้ามีในอดีตก็ไม่ได้รับการประกันตัวแน่ เพราะฉะนั้นสิทธิในการประกันตัวมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานอยู่แล้ว แต่เราคงคัดค้านอ่ะเขาก็อ้างเหตุที่คุณถามเนี่ย นี่กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งเดี๋ยวคงรู้ผลนะศาลให้ไม่ให้คือถ้าศาลไม่ให้น้องๆก็คงต้องเข้าเรือนจำธัญบุรี
ครับแล้วเบื้องต้นหากว่ามีการรับคำร้องฝากขังจะมีการใช้อะไรในการเป็นหลักประกันครั้งนี้ครับเป็นหลักทรัพย์หรือเป็นตำแหน่งสสหรือยัง
ตอนนี้ก็มีอาจารย์มีสสมา
มีอาจารย์มาด้วย
มีอาจารย์มีอาจารย์มาหลายท่านครับ
สสก็มาด้วย
ครับ
ครับ แล้วก็เอ่อ
คือเรื่องหลักทรัพย์ไม่มีปัญหาเรื่องหลักประกันเนี่ยไม่ได้มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ว่าศาลจะให้ประกันหรือเปล่า
โอเค ขอบคุณมากครับน่าจะน่าจะอีกนานไหมชั่วโมงสองชั่วโมง
นะครับ นี่ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยเนี่ยเขาเร่งอยู่นะเขาแจกมาแล้วจะให้ไปขึ้นไต่สวน
อันนี้น่าจะได้